สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะลูกค้าค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 25 กิโล ราคา 7,500 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,300 ผืนนะคะลูกค้าค่ะ ตกต้นทุนต่อผืนประมาณการที่ <laughs> ประมาณการที่ 6 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า อ่ะมาดูกัน
พี่กล้วยค่ะ
ยังไงคะ
หนูได้ผืนแรกมา
อะไรเอ่ย
หนูคิดว่าจะเป็นเฟนเด
ใช่เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวหนูขอหาชื่อแบรนด์
อ่ะ
ตรงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเฟนเดค่ะลูกค้าจ๋าผืนแรกนะคะผืนแรกนะคะ
ใช่แล้วใช่ไหม ค่ะ ผืนแรกอะไรนะคะน้ำฟินิฟินิเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฟินิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะผืนที่สองมาค่ะ
อะไรอ่ะ
ซีลีนสิจ้า
โอ้โห
ซีลีนต้องมาซีลีนต้องมีนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะเบอร์เบอรี่ไปค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์เบอรี่ไปนะคะลูกค้าจ๋ายาวๆไปค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นงานแบรนด์อะไรบ้าง
ว้าว ใช่แล้ว
ผืนเล็กผืนใหญ่คะค่ะลูกค้าจ๋าคะมาเลยนะคะ
อ่ะวันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคะ
กุกชี่
อ่ะ
กุกชี่
กุชชี่ก็มา
กุกชี่กุกชี่กุกชี่นะคะลูกค้าค่ะ อุ้ยเห็นไหมคะตากล้อง ซูมเข้าไปนะคะ ซูมเข้าไปนะคะ ความอลังการ
MCM ค่ะลูกค้าจ๋า MCM ก็มาค่ะลูกค้าจ๋า
อีกแล้วนะคะ
ผืนเล็กผืนใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าปะปะปนปนมาในนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำค่ะใครที่ขายผ้าเช็ดหน้าอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลย กระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋า 7,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
7,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะคะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ อุ๊ย อะไรน่ะ
L
L
อ่ะ
L ก็มีมานะคะลูกค้าค่ะ
L มาค่ะลูกค้าจ๋า
อุ๊ย หลากหลายแบรนด์หลากหลายแบรนด์นะคะ แนะนำเลยต้นทุนเท่าไหร่นะคะน้ำ6 บาท
6 บาท
6 บาทเท่านั้น
6 บาทค่ะลูกค้าจ๋า 6 บาท
นำไปทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะลูกค้าค่ะ ถ้างานแบรนด์ก็โอ้หลักร้อยอัพอยู่นะ น้ำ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 
อะไรคะ เจออะไรคะพี่กล้วยจ๋า
วิเวียน
วิเวียน
วิเวียนเวสต์วูดนะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยนะคะ ดาวเสาร์มาเลย ดาวเสาร์มาเลยนะคะลูกค้าค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะ จะแท้หรือจะก๊อปนะคะลูกค้าค่ะขึ้นอยู่กับทางต่างประเทศเนาะว่าเรา
อันนี้ไม่บอกลูกค้านะว่าแบรนด์อะไรไม่บอกนะ
ยังไง แบรนด์อะไรอ่ะ
Celine Celine เยอะมากลูกค้าจ๋า Celine เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น
ไหนนะบอกว่าจะไม่บอกไงคะ
Celine ไม่บอกนะคะกลัวลูกค้าไม่ทราบนะคะอ่ะเลยแอบบอกนิดนึงนะคะจากไหนเนาะ
วาเลนติโน วาเลนติโนก็มีมานะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์คะมาเลยหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์เบอรี่ค่ะ
อ่ะอีกแล้วนะคะ
เบอร์เบอรี่ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าคะมาเลยมีทั้งแบรนด์ที่รู้จักและแบรนด์ไม่รู้จักนะคะ
โอ้โห น้ำค่ะ
อะไรคะ
ซีลีนเฉยๆพี่ไม่ชอบเท่าไหร่ต้องป้ายห้อยมาเลยจ้ะติดป้ายมาเลย
อะไรจ๊ะ โอ้โห
เหมือนงานมือหนึ่งมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ Celine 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 มาเลยนะคะ
Celine หนูมาเหมือนกันพี่กล้วยจ๋า
อีกแล้วนะคะ
Celine หนูมาเหมือนกันค่ะพี่กล้วยจ๋าตามด้วย Lacoste ค่ะ Lacoste ค่ะหรือแค่น้อยของเราค่ะลูกค้าจ๋ามาเลยตามกันมา
ตามด้วย Burberry เอ๊ะทำไมมาฝั่งนี้เยอะจังเลยนะ ทำไมเขาหลอยมาฝั่งนี้เยอะ
<laughs> เราเห็นจุ้มอยู่ก้อนนั้นนะ
ทำไมเขาหลอยมาฝั่งนี้เยอะจังเลยนะ
อันนี้คืออะไรแลนเซลนะคะลูกค้าจ๋ามั่นใจ
แลนเซล
อ่านผิดอ่านถูกเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่ะขออภัยด้วยนะคะลูกค้าค่ะอาจจะไม่เซียนเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่เซียนออกเสียงเท่าไหร่เหมือนจะคริสเตียนเลยอ่ะ เหมือนจะคริสเตียนเลยอ่ะโอ้
DKNY ค่ะลูกค้าจ๋า DKNY นะคะตามมาติดด้วยโปโรค่ะลูกค้าจ๋าตามมาด้วยโปโรโปโรผ่านไปตามด้วย
ไปก่อนแล้วเข้าไปก่อนแล้ว โอ้โห
Burberry ค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์เบอรี่นะคะมาเลยหมดกองนี้นะคะ
เข้าไปหมดแล้ว นะคะลูกค้าคะนี่เป็น Christian Dior ไหมอ่ะ CD อ่ะ
ใช่ไหมคะ
ตัวย่อ CD อ่ะลูกค้าค่ะ
CD ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจนะคะให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งเนาะ
อันนี้อีหยังเนาะนี่หืออีหยังเนาะหือน่าจะเป็น
ยังไงอีกคะน้ำค่ะ
Burberry ไหมแต่ว่าไม่มีเป็นแต่เป็นแค่รูปม้า เป็นแค่รูปม้าน่าจะเป็น
ค่ะ
Burberry นะคะไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ
นะคะอันนี้อะไร อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมือนน้ำเลยนะคะ
อันนี้จะขอบค่ะ
อุ้ยคือหลากหลายแบรนด์แท้
จะขอบค่ะลูกค้าจ๋าจะขอบมีมานะคะ
โอ้ Burberry
เอา Burberry มาอีกแล้ว
อันนี้ก็ Burberry อีกแล้ว Burberry อีกแล้วนะคะเรียบเรียบหรูๆดูหายนะคะลูกค้าค่ะ
CK ค่ะ Calvin Klein ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้โห
Calvin Klein ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์นะคะอันนี้มาอีกแล้วน่าจะเป็น Burberry ไม่ Burberry ก็โปโลค่ะลูกค้าจ๋าสองแบรนด์ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เห็นลายแบบนี้ก็คือชัดเลย Celine
อะไรคะอ๋อ Celine มาอีกแล้ว
Celine อีกแล้วนะคะลูกค้าค่ะ Celine สวยๆยั่วๆกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะอีกค่ะ
ใช่ ค่ะอะไรคะ
ไม่ยอมแพ้อีกค่ะ
อะไรจ๊ะ
Celine อีกค่ะป้ายห้อยมาเลยค่ะแปะป้ายมาเลยค่ะมือหนึ่งมาเลยค่ะนะคะลูกค้าค่ะอู้ยสวยมากสวยมากเลิศมากลูกค้าค่ะกับต้นทุนเพียงแค่6 บาทต่อผืนเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้นะคะเป็นเกรด A ค่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ 5-15% ค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจออาจจะมีเป็นผ้าสีพื้นผ้าห่อของนะคะค้าปนๆมาบ้างเรื่องแบรนด์มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบจำนวนแบรนด์ไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วอุ้ยผืนนี้ก็สวยนะแบรนด์อะไรอ่ะ
อะไรคะพี่ก้อยจ๋า
แบรนด์อะไรไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าลวดลายคือแบบ
เอ้าสวยจังเนาะสีสันเนาะ
สวยมากสวยมากอ่ะตากล้องให้ตากล้องซูรูมนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าบางแบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์ผ้าเช็ดหน้าโดยเฉพาะนะคะคนที่เล่นประจำอาจจะรู้จักนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าน้ำกับพี่กล้วยอาจจะผ่านๆไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะลูก้ค้า
ค่ะ ใช่แล ว
ต้องแบบว่าไปดูโดยละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะ
นะคะเพราะต้องดูละเอียดนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะถ้าใช้เวลาจริงๆก็เป็นชั่วโมงนะ
ใช่
เป็นชั่วโมงนะคะในการรื้อผ้าเช็ดหน้านะคะ
ค่ะ ดูไม่ทัน Christian Dior Christian Dior ลูกค้าจ๋า Christian Dior เรามาแล้วค่ะลูกค้าจ๋ามาแล้วนะคะ
ว้า ว มาแล้วลูกจ๋า
วันนี้เราจะเจออะไรบ้าง
มาดูกัน
Christian Dior ไปแล้วหนึ่งลูกหนึ่งผืนนะคะหนึ่งผืนหนึ่งลูกเลย
หนึ่งลูกก็มา นะคะคริสเตียนเรามาเป็นลูกเลยทีเดียว
อ่ะหนึ่งผืน <laughs> คริสเตียนดิออไปแล้วหนึ่งผืนกุชชี่ก็มา Celine ก็เยอะนะคะ Fendi ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายนะโปโล
โอ้ อ่ะ
Calvin Klein นะคะลูกค้าจ๋ามาหมดนะคะ
โทรศัพท์ ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ
อันนี้เขียนว่ามาริโอวาเลนติโนนะคะลูกค้าจ๋า
อีกแล้วเหรอคะน้ำค่ะ
มาริโอวาเลนติโนนะคะ
ลวดลายแบบนี้ต้องอีกแล้วค่ะ Celine อีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะลูกค้าค่ะ
โอ้โห
Celine แบบนี้สวยๆยั่วๆแบบนี้ต้นทุนผืนละ6 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า6 บาทนะคะทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะในราคาแค่ทุนแค่6 บาทโอ้โหทำราคาเท่าไหร่บ้างคะน้ำคะ
โอ้ได้หลากหลายลูกค้าจ๋าถ้าสมมติว่าเป็นงานแบรนด์ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อปนะถ้าเป็นงานแบรนด์ลูกค้าแบบว่า
ค่ะ
up ราคาเป็นพันก็มีนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะจีวอนชี่ค่ะลูกค้าจ๋าจีวอนชี่ค่ะมีมานะคะลูกค้าจ๋าป้าหลากหลายแบรนด์
ใช่แล้ว ว้า ว อ่ะ
เยอะอะ
ใช่แล้วสุดคุ้มมากลูกค้าค่ะราคาต่อกระสอบนะคะ25 กิโลราคาเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ Celine ค่ะลูกค้าจ๋า Celine Celine ผืนนี้สีสดมากอะ
อีกแล้วเหรอคะ โอ้โห
ป๊าดลูกค้าจ๋า Celine สวยมากสวยเนาะ
อุ้ยทำไมสวยจังน้ำค่ะ สวยมากเลย
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า Celine ผืนนี้นะคะไม่จำเป็นต้องเอาไปเป็นผ้าเช็ดหน้าแบบเอาไปเช็ดหน้าอย่างเดียวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าทำหูกระเป๋าทำงาน
ค่ะ
DIY ต่างๆได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้ค่ะน้ำค่ะอีกสักหนึ่งแบรนด์
อะไรจ๊ะ
ของแอนนาซุย แอนนาซุยก็มีมานะคะลูกค้าขอตู้สวยมากผ้าสวยมากลูกค้าค่ะดูลวดลายของเขานะคะสวยมากเลยจ้ะ
ขอขั้นนิดนึงเป็น CK ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Calvin Klein ค่ะ Crocodile ค่ะลูกค้าจ๋า Burberry ค่ะลูกค้าจ๋าปัดแบน
โอ้โห ค่ะ
ไล่มาเลยลูกค้าจ๋าอันนี้ก็น่าจะเป็น Burberry เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า Burberry เหมือนกันนะใครชอบงานประมาณนี้ชอบแบรนด์ประมาณนี้พี่กล้วย
อ่ะ ยังไงอ่ะ
Christian Dior หนูมาอีกแล้ว
อีกแล้วนะคะน้ำค่ะ
Christian Dior ค่ะลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นสีดำค่ะลูกค้าจ๋าสวยอะ Christian Dior นะคะ
สวยๆเลยลวดลายแบบการ์ตูนก็มีมานะคะหยดนงหยดน้ำนะคะลูกค้ามีค้าๆกันมานะคะค้าๆมาให้เลยค่ะลวดลายเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะ Guess ค่ะ Guess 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 ค่ะตลาดบ้านเราฮิตฮิตนะลูกค้าจาก
โอ้โห
Guess ค่ะอโปโรจ้า
อ่า
Ralph Lauren นะคะโปโร Ralph Lauren นะคะลูกค้าจะอุ้ยเย้อะ
โอ แบรนด์เยอะๆยั่ว
MCM จ้ะลูกค้าจ้ะป้าพี่กล้วยแบรนด์
ๆยังไงคะ
คือหลากหลายมากลูกค้าจ้ะ
ใช่ แบรนด์คืออลังมากเลยอะ อลังการมากเลยนะคะอะ Celine อะอีกสักผืน Celine มือหนึ่งมาเลย Celine มือหนึ่งมาเลยสวยๆยั่วๆมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ย
ใช่ค่ะอุ้ยหลากหลายเนาะ
หลากหลายหลากหลายมาก
หลากหลายเลยลูกค้าจ๋าแนะนำใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า 7,500 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถ้าใครอยากได้ราคาที่ลดลงไปอีกค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเซ็ต10กระสอบค่ะเรามีราคาส่งให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าราคาส่งเราเน้นย้ำว่าลดทุกลูกนะคะลดทุกลูกไปเลยนะคะ
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะน้ำค่ะ
อะไรจ๊ะ
น้ำเจอคนเดียวเหรอคะพี่ก็เจอคริสเตียนคริสเตียนดีอออีกแล้วคริสเตียนดีอออีกแล้วลูกค้าค่ะ
อะไรคะ ป๊า อุ้ย 3-4 ผืนแล้วนะ Christian Dior
ลวดลายสวยๆ ใช่ค่ะสวยๆเลยนะคะลวดลายเขาสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าใครสายลุ้นค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ คุณภาพเหมือนกันเกรดเดียวกันค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแบรนด์ต่างกันนะคะ
ตากล้องบอกว่าจะไปไหมจะไปหรือยังนะคะเรายังสวยอยู่เลยอ่ะยังไม่อยากไปเลยอ่ะโอ้โหมีแต่ผืนสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะเคนโซ
จะไปไหมจะไปหรือยัง ใช่ค่ะ อันนี้ไม่รู้
เคนโซก็มีมา
วิเคนโซก็มา ป๊าด
เคนโซมาจ้ะเคนโซมานะคะโอ้โหลูกค้าค่ะมีแต่แบรนด์ยั่วๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เคนโซเราก็ยังมีติดมาค่ะลูกค้าจะโอ้รับล้อเล่นค่ะลูกค้าจ๋าอะ
โอ้โหแล้วก็ลวดลายคือ
คือหลากหลายนะคะมีทั้งแบรนด์ที่รู้จักแบรนด์ที่ไม่รู้จักค่ะลูกค้าจ๋าค้าๆปนๆมาในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย 7,500 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะราคาต่อกระสอบเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นโอ้ยซีลีนอีกแล้ว
ป๊า ด
ซีลีนยั่วๆอีกแล้วนะคะซีลีนสวยๆนะคะลายสวยๆยั่วๆอีกแล้วลูกค้าจ๋า
อุ้ย Fendi ค่ะ
อีกแล้วเหรอคะน้ำค่ะ
Fendi ค่ะพี่กล้วย Fendi ลายนี้สวยมากลูกค้าจ๋าเป็นลายเสือนะคะลูกค้าจ๋าสวยอ่ะ
ไม่เสือสาวนะคะ
สวยเลย อ่ะอันนี้โปโรค่ะโปโรมาอีกแล้วจ้ะ
โอ้โห โอ้โหแบรนด์คือยั่วมากแบรนด์คือยั่วมากลูกค้าค่ะ
อุ้ยจีวองชี่มาอีกแล้วลูกค้าจ๋าจีวองชี่แต่ว่าจะเป็นผืนเล็กนิดนึงแต่ว่าน่ารักอ่ะคือพับใส่กระเป๋ากำลังดีเลยอ่ะลูกค้าจ๋าเฮียค่ะ
น่ารักใช่ไหม
เนาะน่ารักเลยค่ะลูกค้าจ๋าพับใส่กระเป๋าอุ้ยน่ารักน่ารักนะเป็นของจีวองชี่นะคะ
น่ารักน่ารัก อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะมีแต่ผืนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้าเกรด
ใช่ค่ะ
A ด้วยเกรด A ยั่วๆเลยนะคะลูกค้าค่ะอ่ะตัวนี้เบอร์เบอรี่เบอร์เบอรี่มาอีกแล้วนะจ๊ะ
อันนี้มาริโอวาเลนติโนค่ะลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วค่ะมาริโอวาเลนติโนของเรานะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายมากนะคะ
ว้าว
Calvin Klein ค่ะ CK ของเรานั่นเอง
โอ้โห โอ้โห
CK ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายอาคริสเตียน
คริสเตียนอีกแล้ว
โทมัส
โอ้ย เราก็นึกว่าคริสเตียนอ๋อนะคะโอ้
<laughs> ไม่ใช่เดียว ไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจอาจจะเป็นญาติกันหรือเปล่า
ย อาจจะใช่ก็ได้ดู
ไม่มั่นใจอ่ะเบอร์เบอรี่ค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์เบอรี่ก็มานะคะมาไม่พักนะคะแบรนด์นะคะอันนี้คืออะไร
อะไรเอ่ย
อันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่าลายสวยนะแต่ไม่มั่นใจว่าแบรนด์อะไรเดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ให้ลูกค้ารื้อดูอีกทีหนึ่งนะคะน้ำเราจะไปหรือยังคะ
ค่ะ
เราจะไปแล้วนะคะเราจะไปแล้วนะคะข้างหลังแล้วว่ายังไงเอ่ย
อู้อันนี้ส้มๆนี่อันนี้ส้มๆนี่คืออะไรนี่
ฮัลโหล อะไรเอ่ยส้มๆคืออะไรเอ่ยนะคะ
อันนี้ส้มๆส้มๆคืออะไรนี่ ส้มๆ
อ่ะส้มๆคือ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
ส้มๆคือไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบจากน้ำนะคะอุ๊ย
แต่ว่าสวยอะแต่ว่าสวยค่ะลูกค้าจ๋า สวยเลย
ยิบแสง
อ่ะยิปเซนยังไม่จบเหรอคะฝั่งนู้น
ยิบแสงรอเลงยิบแสงรอเลงโอ้ผิดทางปีนทางปีนทาง <laughs> อ่ะน้ำไปจริงหรือยัง
อ่ะไปค่ะ
ไปหรือยังไปหรือยังคะไปหรือยังนะคะ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
ก็ยัง ไม่อยากพักนะคะลูกค้าจ๋า
ก็ยังอยู่ก็ยัง
ก็ยังก้มๆเงยๆอยู่นะคะยังหาอยู่นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะใครรับกระสอบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วยั่วมากเลยอ่ะ สวยๆยั่วๆเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรนี่ก็สวยนะ
ยังไงอ่ะแต่สวยนะ
นี่ก็สวยนะลายน่ารักอะน้องหมีอะ ลายน่ารักเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ย นี่อะไรนี่อะไรโอ้แต่สวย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 
อะไรคะ
ผืนสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าค่ะไปแล้วไปแล้วไปจริงแล้วนะจะไปจริงๆแล้วนะนะคะลูกค้าค่ะจะไปจริงๆแล้วนะ
อ่ะ Burberry ค่ะ Burberry ค่ะลูกค้าจ๋า Burberry พี่นางนั้นอะไรคะกระเป๋า
อ่ะ ปิดท้ายดีกว่าพี่ปิดท้ายที่ซีลีนดีกว่าซีลีนนะคะอันนี้ซีลีนนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยนี่สวยจังไม่มั่นใจเรื่องแบรนด์ค่ะแต่สวยจัง
จะไปอีกแล้วจะไปแต่เราก็ยังไม่ไปนะคะก็งงมาก
ใช่ค่ะ
งงมากนะคะอ่ะไปจริงแล้วนะ
ค่ะ
เขาไปแล้วนะนะคะอ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะหมวดนี้เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะลูกค้าค่ะเกรด A เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ25 กิโลราคา 7,500 บาทนะคะจำนวนอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,300 ผืนนะคะตกต้นทุนต่อผืนประมาณการที่ 6 บาทเท่านั้นจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE นะคะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ